เออ รู้แล้วนะ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนมาเล่น Free Fire บูดกันนะครับ นี่ถ่ายคลิปเนาะ
ไอ้วอลหน่อย
เออหาความง่าย เอ้ยเอ้ยมึงอยามึงอยามึงอยา เพื่อนกู เพื่อนช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
วิ่งสิครับรออะไรกูไม่มีปืน ประเด็นเลยกูไม่มีปืน เฮียเหลือกูคนเดียว แล้วกูก็ยังไม่ได้พันยาด้วย โอ้โห
แล้วมันใช้อะไร
มาใช้ M500 ไง ปืนกูชอบ อันนี้กูถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย กูถ่ายคลิปอยู่ตอนเนี้ย กูถ่ายคลิปผู้ติดตามกูมีแค่3 คนเอง YouTube อ่ะ ฮะ ว่า เชื่อว่า อันนี้กู ถ่ายเองนะ <coughs> ขอโทษครับ เล่นกากยังเพื่อน ไอ้เหี้ยมันใช้ปืนให้อะไรอะไร ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแล้วเพื่อนดาวหนึ่งดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่ง มันกำลังจะชุบกันมันกำลังจะชุบกัน ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว แค่สองตัวแค่สองตัว แตก หัวแตก หัวเพื่อนกูแตกตายแน่ มันไม่ได้ใช้ skin เหมือนกู โอเค AK มึงมาก่อนเลย AK กูด้านบวก damage ด้วยตายแน่ ดีนะไม่ใช่ AK มังกรอ่ะไม่งั้นแตกกันหมดอ่ะ ฮัลโหลเพื่อน โย่
ของอยู่นี่
ต้น บักฮาต้น อยู่เปล่าเนี่ย เอาเหี้ย ก็ อย่างที่เห็นแหละครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเน็ตปิง แต่ผมบอกซ้อยมันดอก เอาตัวเองให้รอด อุ้ยเหี้ย แตก คุย เหี้ย สัตว์ 3403 อะไรอีก กูเกือบรายงานมึงแล้ว กูเกือบไปแล้ว ดีนะใจ ฮะ ไหน โอ้ กาก กากไหน ก็ ไม่ กูขี้เกียจ แตกหนึ่ง แตกหนึ่งต้น แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง ราชาแห่งความแตก ไอ้สัส MP5 คิดดู อย่างน้อยกูฆ่าได้หนึ่งตัว เฮ้ย โย่ เพื่อน ตายแล้ว ดูศพกู กูไล่ เล่นกูโต๊ะประเด็นเลย กูโต๊ะ ไม่ กูขี้เกียจ แต่ก็เล่นไปเถอะ เดี๋ยวเปลี่ยนเซตก่อน กูยังไม่ได้เปลี่ยนเซตเลยไอ้เหี้ยนี่ ไม่ดูเวลาเลยมึง ไม่ได้ตึงครับ ไม่ได้ตึง หยัง มึงสิเท่า นะ อะ ว่าไงนะ ฮะ อะไร ไหนที่มึงบอกว่าครั้ง เออ แล้ว ไหนอะรูปรถ สกินสเก็ตบอร์ดโคตรกาก ไม่มีหาเหี้ยเลย ไม่ต้อง มึงจะทำก็ทำเองดิวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง กูไป กูไปหาไอ้อันนั้นที่สเก็ตก่อน เป็นสเก็ตเงิน มันนานมากเลย โอเคก็เดี๋ยวตัดไป ตอนเล่นโหมดแรงใหญ่เลยนะครับ